ค่ะ กลยุทธ์พัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรม ให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจวัฒนธรรมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
เราต้องมีการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ประกอบการในการสอดแทรกเอาวัฒนธรรมของไทยนะคะ หรือสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมในคอนเทนต์และสื่อบันเทิงอย่างแยบยลและแนบเนียน ยกตัวอย่างเช่นค่ะ เราอาจจะสอดแทรกเข้าไปในฟิล์มหรือภาพยนตร์ที่เราสร้าง แล้วก็ส่งต่อออกไปให้กับผู้บริโภคได้เห็นนะคะทั้งเราจะต้องสอดแทรกเรื่องราวของท้องถิ่น ในคอนเทนต์บันเทิงต่างๆค่ะ เพื่อที่จะสร้างแรงดึงดูดให้กับคนทั่วโลกให้อยากเรียนรู้และก็มาเที่ยวประเทศไทยนะคะ